เอายัง สวัสดีครับผมนายราเมศ กลางหลังครับ
สวัสดีครับผมนายพัชรพล ผลสุดครับ
สวัสดีครับ ผมนายสราวุธ เทพรักษ์ครับ
สวัสดีครับผมนายณัฐชัย เศรษฐวงศ์
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่อง Deployment Diagram Hospital Management System คือระบบการจัดการโรงพยาบาลครับ ความหมายของ Deployment Diagram คือแผนภาพ ยู เอ็ม แอล ที่ใช้แสดงระบบซอฟต์แวร์ถูกติดตั้ง deploy บนอุปกรณ์หรือเซิร์ฟเวอร์อะไร และแต่ละส่วนเชื่อมต่อกันอย่างไร
Deployment มีประโยชน์อย่างไร แสดงโครงสร้างระบบว่าใช้เครื่องหรือเซิร์ฟเวอร์ใดบ้าง ช่วยเห็นการเชื่อมต่อระหว่างอุปกรณ์ในระบบ ใช้ในการวางแผน การติดตั้ง และกระจายงานของระบบ ทำให้ทีมพัฒนาเข้าใจสถาปัตยกรรมระบบตรงกัน ช่วยวิเคราะห์ประสบประสิทธิภาพและความปลอดภัยของระบบ Hospital Management System ระบบซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการบริหารจัดการงานภายในโรงงานโรงพยาบาล เช่น ข้อมูลผู้ป่วย การนัดหมาย บันทึกการรักษา ห้องยา ห้องปฏิบัติการ การคิดค่ารักษา และงานเอกสารต่าง ๆ เพื่อให้ทุกฝ่ายใช้งานข้อมูลร่วมกันได้อย่างสะดวกและปลอดภัย
โครงสร้างหลักของระบบ Admin Workstation เครื่องเจ้าหน้าที่ ศูนย์กลางการทำงาน ลานซอฟต์แวร์หลักของระบบใช้ในการจัดการข้อมูลของผู้ป่วย นัดหมาย และบันทึกการรักษา เว็บเซิร์ฟเวอร์ เป็นหัวใจสำคัญในการประมวลผลข้อมูลออนไลน์ เป็นตัวกลางรับส่งข้อมูลระหว่างโรงพยาบาลและผู้ใช้งานทางบ้าน Physician Desktop เครื่องมือแพทย์ ใช้ดูประวัติและบันทึกผลการรักษาแบบเรียลไทม์ เชื่อมต่อข้อมูลผ่านเครือข่ายภายใน ที ซี พี Patient พี ซี เครื่องผู้ป่วย ผู้ป่วยใช้งานจากที่บ้านเพื่อดูใบนัดหรือผลตรวจ เข้าถึงผ่านเว็บเบราว์เซอร์ด้วยความปลอดภัยสูง
การเชื่อมต่อและความปลอดภัยนะครับ ที ซี พี และ ไอ พี Internet Network ใช้เชื่อมต่อระหว่างเครื่องแพทย์และเครื่องเจ้าหน้าที่ เน้นความรวดเร็วและเสถียรสำหรับการทำงานภายในโรงพยาบาล เอช ที ที พี เอส Secure Web ใช้เชื่อมต่อผู้ป่วยเข้ากับเว็บเซิร์ฟเวอร์ เข้ารหัสข้อมูลสำคัญ เช่น ประวัติการรักษา เพื่อความปลอดภัยสูงสุด ภาพรวมการทำงาน ทุกคำขอจากผู้ใช้จะวิ่งเข้าสู่เว็บเซิร์ฟเวอร์ เพื่อประมวลผลและส่งผลส่งผลลัพธ์ที่ถูกต้องกลับไปยังหน้าจอของแพทย์ เจ้าหน้าที่ หรือผู้ป่วยทันที ขอบคุณครับ